สวัสดีค่ะทุกคน เนโกะจังเองค่ะ วันนี้เนโกะจังก็กลับมาใช้ร่างเก่าเนื่องจากว่าเกิดปัญหาที่มันไม่น่าจะเกิดค่ะทุกคน คือเนโกะจังลงกับ Custom Cast มาใช่ไหม แล้วแบบ แล้วพอเนโกะจังอะอัปเดตปุ๊บ แล้วมันพอเนโกะจังเข้าไปในโปรแกรม Custom Cast แล้วใช่ไหมคะ มันเด้งค่ะทุกคน ก็เลยเสียดายร่างใหม่มากเลยอะ ร่างนั้นมันได้สลายหายไปแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ยังไงซะเนโกะจังก็ได้กลับมาใช้ร่างเก่าแล้วนะ สำหรับวันนี้เนโกะจังก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ชอบมากเลยอะ สับแอนิเมชันได้ด้วย